สวัสดีวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ จากที่เมื่อวานวันศุกร์ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ทุกคนเข้าใจว่าข่าวความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทกันก่อนเลยนะคะ เงื่อนไขข้อที่ 1 ก็คือไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าออนไลน์ได้นะคะ เงื่อนไขข้อที่ 2 คือไม่สามารถซื้อของที่เป็นอบายมุขทั้งเหล้าและบุหรี่นะคะ ข้อที่ 3 ไม่สามารถซื้อบัตรกำนัล บัตรเงินสด เพชร พลอย ทองคำ และอัญมณีต่างๆนะคะ ข้อ 4 คือไม่สามารถใช้ชำระหนี้ ไม่สามารถชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ น้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาตินะคะ ข้อที่ 5 คือไม่สามารถนำไปจ่ายค่าเทอม ค่าเรียนได้นะคะ แล้วใช้จ่ายยังไงล่ะ เรามาดูกันว่าใช้จ่ายยังไงนะคะ อย่างแรกเลยคือใช้แอปเป่าตังนะคะ ถ้าใครมีก็รออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะมีการอัปเดตแล้วก็ค่อยอัปเดตตอนที่เขาให้เปิดใช้สิทธิ์นะคะ ส่วนที่คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์โหลดแอปเป่าตังอันนี้ต้องรอรัฐบาลออกมาชี้แจงอีกทีนึงนะคะ ว่าจะให้ทำยังไงนะคะ อย่างที่สองคือใช้กับร้านที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะคะ ต้องเป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ 3 คือใช้ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านของเรานะคะ แล้วสรุปว่าเขาให้กับกลุ่มไหนนะ รายได้เท่าไหร่นะ เราไปดูกันเลยค่ะ คุณสมบัติก็คือ 1. อายุ 16 ปีขึ้นไป 2. คือมีรายได้ไม่เกิน 70,000 บาท และมีเงินฝากในบัญชีต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ แล้วเขาให้เริ่มใช้เมื่อไหร่กันนะ เราไปดูกันเลยค่ะ เขาให้เริ่มวันไหน เริ่มใช้เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ถึงเดือนเมษายน พ.ศ. 2570 นะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าภายใน 6 เดือน คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 นะคะ จะต้องใช้ครั้งแรก ใช้จ่ายครั้งแรกก่อนนะคะ ถ้าภายใน 6 เดือน ใครยังไม่ใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ เขาจะตัดสิทธิ์ออก จะใช้สิทธิ์ครั้งแรกกี่บาทก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หมด 10,000 บาททีเดียวนะคะ อย่างเช่นว่าคนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด เช่นทำงานอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หาเวลาว่างนะคะ ลางานมาช่วงพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ แค่ 2-3 วันนะคะ มาใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ที่บ้านของเราในอำเภอของเรานะคะ จะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์นะคะ หลังจากที่เราใช้ครั้งแรกไปแล้ว ถึงมันจะเลย 6 เดือนไปแล้ว เราก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ เพราะเราเปิดใช้ครั้งแรกไปแล้ว เราจะเว้นไว้ใช้ปีต่อไปก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าระยะโครงการเนี่ยเขามีให้ใช้ถึงเดือนเมษายน พ.ศ. 2570 เลยนะคะ หลายปีเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะใช้ครั้งแรกแล้วเราจะไปใช้อีกทีเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ หลังจากนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทอีกนะคะ ก็จะนำมาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ